สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ้า สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ สวัสดีจากช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นะจ๊ะ มื้อนี้สิพามาเก็บพริกพี่น้อง พริกมันสุกเต็มต้นแล้วจ้ะ พริกสุกคักสุกแน่ก็มันสุกแล้วก็มันแก่เต็มที่พอสิเก็บแล้วพี่น้องบักพริกขี้หนูแหม ปลูกไว้ มันดกแฮงคันบ่เก็บมันก็สิคูถิ่มจ้า ก็เลยสิพาไปเก็บบักพริกเนาะมื้อนี้เนาะปลูกเองจ้ะ ไปไปเก็บไปเก็บบักพริกกันจ้า เนี่ยจ้ะ <coughs> เบิ่งพี่น้อง ขนาดโบกปูนไว้ได้นี่พี่น้อง โบกปูนไว้ยังบ่ตายจะขาจั่งใดก็บ่ตายบักพริกต้นนี้ปีหนึ่งแล้วจ้ะ ตัดตกแต่งกิ่งออกคือเก่า เห็นบ่ดกคักดกแน่จ้ะ พริกขี้หนูจ้ะ โอ้ย กินกับอันส้มเนาะพี่น้อง ลูกโดด คันบ่เก็บนี่ มันสิคูถิ่มจ้ะ ตรงนี้มันตรงขวนมันสิดำดำ ตรงขวนมันสิดำแล้วมันสิร่วงถิ่มเลยเสียดายจ้ะ ต้องเก็บลูกดิบมันไว้นำ เหลือไว้นำจ้ะแล้วเก็บลูกแก่มันไปนำ แล้วก็ต้นหนึ่งอีกอยู่พู้นจ้ะ ต้นหนึ่งอีกอยู่โน่นจ้ะ โน่น เราจะไปเก็บพริกกันเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> สวนน้อยๆหน้าบ้านยามแล้งจ้ะเดือนมิถุนายนเนาะพี่น้องเนาะ ดอกไม้หอมหอมดอกดอกเล็บมือนาม ดอกเล็บมือนางจ้ะ ไป ไปเก็บพริกกันต่อนะจ๊ะเนาะ อุ้ยสะออนดอกนี่แฮงพี่น้อง ดอกเล็บมือนางหอมหอมจะหอมมากเลย ตอนกลางคืนนี่หอมแบบว่าโหยหวนเลยพี่น้องหอม นั่งอยู่ไม้หินอ่อนหน้าบ้านนี่ หอมโพดหอมโพจ้ะ ดกคักดกแนวติล่ะ ดกคักจ้ะ อันนี้ดอกโมกจ้ะ ดอกโมก ดอกโมกก็คือดอกแก้วอะจ้ะที่เพิ่นเอิ้นกันเนาะ <coughs> นี่จะต้นพริก ต้นพริกของเรา <coughs> ได้เวลาเก็บแล้วจ้า เห็นบ่ มันสูงเสีย มันสูงเสียจ้ะ จักหน่อยมันก็ร่วงถิ่มเราเสียดายอะจ้ะ เก็บแช่ตู้เย็นไว้มันได้กินนานเนาะ ดกบ่พี่น้องติล่ะ ดกดกพริกต้นน้อยๆต้นเดียวจ้า สองต้นนั้นปลูกพร้อมกันเด้พี่น้อง ต้นนั้นกับต้นนี้ หือ พริกขี้หนู คือบ่ต้องซื้อยากจ้า <coughs> อันนี้ต้นบรอกโคลีสามีปลูกหมดทุกอย่างจ้ะ หนูบ่ได้ปลูกดอก หนูนั่งเบิ่งซื่อ อันนี้สามีปลูกนะจ๊ะ ที่รักจ๋า บรอกโคลี อันนี้ก็สามีปลูกจ้ะ บรอกโคลี ดอกไม้สามีปลูกหมดจ้ะ หนูไม่ได้ทำอะไรทั้งสิ้นจ้ะ รอกินอย่างเดียว รอชมเชยอย่างเดียว นู่นบรอกโคลีอีกแปลงหนึ่งจ้ะ บรอกโคลีจ้ะ สวยงาม บรรยากาศตอนแปดโมงเช้าที่เมืองไทยที่แพร่จ้ะ หมู่ทางภาคเหนือพี่น้อง ฝนตกทางอื่นมันเย็นทางนี้จ้ะ <coughs> ไปเก็บพริกเนาะบัดนี้เนาะ ภาชนะใส่ของเราป๊าดที่โถใหญ่แฮงจ้ะ ภาชนะใส่ เก็บบักพริก เก็บมันออกจากเครื่องจ้ะ เสียดายมันหล่นถิ่ม เก็บลูกที่มันแก่ๆแล้วนะจ๊ะ <coughs> ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย เผ็ดสุดยอด เผ็ดคัก ตำแจ่วพริกดิบเนาะ นี่จ้ะ <coughs> บ่เก็บมันก็ขูถิ่ม ก็ต้องเก็บจ้ะ เนี่ยจ้ะ เก็บพอแล้วจ้ะ เก็บแค่นี้ละจ้ะ นี่ต้นหนึ่งนะจ๊ะ เนี่ย <coughs> ต้นหนึ่ง ต้นเดียว เก็บได้แค่นี้ เก็บยังไม่หมดเลยจ้ะ เห็นไหม เหลือไว้บนต้นมันด้วยเนาะ เอาแตะลูกแก่ๆมันนะจ๊ะ เอาแตะลูกคิดว่ามันแก่ๆ อืม วู้ ได้หลายเติบ ไปจ้ะ นี่คือสวนดอกไม้เรานะ สวนดอกไม้หน้าบ้านเราดอกบานชื่นจ้ะแม่นบ่ฮะดอกคุณนายตื่นสายสันดอกโอ้ยบอกไปทั่วทีบแล้วหนูก็เลย ดอกคุณนายตื่นสาย บรรยากาศบ้านๆชีวิตบ้านๆเริ่มสิเบื่อแล้วพี่น้องเอ้ยอยากกลับไปทำงานละจ้ะ อยากกลับไปทำงานแล้ว อีกเดือนนึงก็จะกลับไปอังกฤษแล้วจ้า ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่อง AJ พากินพาเลาะ channel นำเด้อจ้า ช่องน้องใหม่จ้ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้กันด้วยนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณหลายๆจ้า ที่เข้ามารับชมกันเนาะจ้ะเนาะ ไปไปสิพาเบิ่งเบิ่ง <coughs> โชว์ผัก อ่า บรอกโคลีเราจ้ะ มันแน่นไปน้องแล้วพี่น้องต้องถอนออกบ้างเนาะ <coughs> ต้องถอนออกมั่ง นี่คือพริกที่เราได้นะจ๊ะ เก็บวันนี้จ้ะ สดๆจากต้นจ้ะ ตำแจ่วพริกดิบพี่น้องแซ่บคัก แซ่บปลาแดกตอนเนาะจ้ะ ขอบคุณที่รับชมนะจ๊ะ บ๊ายบาย